สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยชาวจังหวัดร้อยเอ็ดทุกท่าน เวลานี้เป็นเวลาที่รัฐบาลทรราชรัฐบาลฆาตกร ภายใต้ระบอบเผด็จการอันมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีและมีกษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นได้ถึงจุดตกต่ำอย่างหาที่สุดไม่ได้ มีคนตาย มีคนล้มป่วย ทั่วทุกสารทิศ นี่เป็นจังหวะแล้วครับที่เราต้องลุกขึ้นมาโค่นล้มรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเพื่อให้ระบอบเผด็จการระบอบทรราชทั้งระบอบจะสูญสิ้นลงไป ดังนั้นตอนนี้เราต้องการกำลังเราต้องการพลังจากพี่น้องทั่วประเทศ ผมจึงขอใช้โอกาสนี้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยชาวอีสานชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและชาวจังหวัดใกล้เคียง มาร่วมงานCarMobขบวนสะเดิดในวันที่ 30 กรกฎาคมเวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไป นี่คือการแสดงพลังครับผมในช่วงนี้ที่กรุงเทพก็จะมีการขับเคลื่อนที่เข้มข้นเช่นกัน สู้ไปด้วยกันนะครับผมติดตามการเคลื่อนไหวเรื่องCarMobกิจกรรมขบวนสะเดิดได้ผ่านเพจสหภาพร้อยเอ็ดปลดแอก สู้ไปด้วยกันครับ